อ่ะวันนี้จะมา unbox ของที่คุณแฟนเขาซื้อมา ผมบอกว่า มันจะเป็น ไดร์เป่าผมที่เขาอยากใช้มาก ผมรู้เหมือนกันว่ามันจะหน้าตาเป็นแบบไหนแต่เห็นมาแล้วคร่าวๆ เหมือนที่เคยใช้ ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง อาวุธลับ เหมือนได้นี่เลย เหมือน เขาเรียกอะไร ไพ่ โบราณ ไพ่ ไพ่ยิปซี นี่นี่เด้อ อันนี้เขาบอกว่า เป่าผมให้แห้งประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปรับอุณหภูมิเป็นโหมดลมอุ่น ไฟสีส้ม หัวเอเซนส์ เอาไว้ให้แบบบีใช้ ไปกันต่อ รีบแกะเดี๋ยวคลิปยาว หน้าตาดีอยู่นะ ดูดิ โอ้โห ยี่ห้อ โยเล่ สวยงาม ราคาเต็มมันประมาณ สองพัน กว่ามั้ง แต่ คุณแฟนเขากดมาได้ในราคา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า บาท ใน Shopee โค้ดลดเยอะมาก นี่เป็นน่าจะเป็น ที่ต่อไป มีถุงใส่ให้ด้วย ทางนี้ ไม่มีลายอะไรเลย แล้วก็อันนี้ เป็นไทย น้ำหนักเบาอยู่นะ มีสองปุ่ม มีกลิ่นหอมด้วย จริงๆแล้วอันนี้ต้องแกะ ขออนุญาตแกะเลยนะ เพราะว่าถ้าเวลาใช้งานมันจะร้อน ไม่ควรมีพลาสติก โอ้ยสีสวยมาก ดูสีดูสี มันสีดำเลยในกล้อง แต่จริงๆมันสี กรมท่า นาวีอ่ะ สวยมาก กลิ่นก็หอม เดี๋ยวคืนนี้ลองใช้ จากการรีวิว